โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นอีกเหมือนเดิมนะครับ เอาง่ายครับผมถ้าคุณกดเข้ามาดูคลิปนี้ก็คือคุณมาดูแค่ผมยิงคนเท่านั้น กดเลย โอเคครับตอนนี้ก็อยู่ในเกมที่เรียบร้อยแล้ว ไม่รู้ว่าเจอตึงไม่ตึงไม่รู้นะครับ ดูไปก่อนเลย ไงครับ เพื่อนอยู่ไหนอยู่ไหน ไม่มีเฮ้ยบัวขาวว่ะบัวขาว สวยหลังมา ดาวหนึ่ง เฮ้ยคมเกิน ไม่ตายเข้าเลยแบบนี้ ดาวอีกหนึ่งเดือดสุดท้ายแล้วตรงนั้น มาดิ มาดิเพื่อนมาเสียมาเสีย อุ้ย สวยเกือบแล้วไหมล่ะ เฮ้ย เพื่อนอย่าไปซ้ำศพก่อนนะเพื่อน เอาหอมเมื่อกี้นี้เกือบตายเลย ดีนะมันไม่ซ้ำผมเมื่อกี้เนี้ย โอเคเกมต่อไปเลยผมซื้อ MP5 มา
แล้วกัน เพราะว่ามันยิงทั้ง แรงทั้งกลางได้มันยิงไกลแลกไกลแรงใกล้ได้
มันไปไหนหมดวันนี้อ๋อยังไง เอาเพื่อนลากูแล้ว เอาร้านกูสดอีกแล้ว เพื่อนให้ยืมหน่อยก็ได้ยังไง มาเจ็บแล้วไม่ตายโอ้โห ดาว โอ้โห ไม่ขนามือเลยเพื่อนฆ่าหมูหมดเลยทุกคน ฮะ มาตาเกมต่อไป ดูซิว่าจะมีใครมาอีก ถ้าผมไม่โดนลัดอีกนะอยู่ไหนวะ ตรงนี้3ตัวใช่ไหม ตุ้มอุ้ยดาวหนึ่ง ดาวหนึ่งแล้ว เห็นไหมจ๊ะน้อง อุ้ยอุ้ย โคตรเยอะ เพื่อนระวังนะเพื่อน สวย โอ้โหอีกแล้วเพื่อน เพื่อนยิงหมดเลยอ่ะ โอ้โหผมได้4 คิวเองอ่ะ ยังไง อุ้ย โอ้ยเพื่อนก็บังเลย พระเอ๋เอา ดาวหนึ่งโอ้ย สาม เว้ย ไม่ไหวครับผมโอ้โหโดนโถมสักขนาดนี้ มา ผมจะเล่น AW โชว์ทุกคนเอง ดูกันนะครับว่าผมจะคมหรือกากไงก็ดูเอา ผมไม่เล่น sniper มาเป็น2 สัปดาห์แล้ว เนื่องจากว่ากูยิงใครไม่ค่อยตายนะ โอ้โห มึงก็แอบเกินบางทีว่าไง เฮ้ย ไม่ไหวไม่ไหวโอ้ยเนาะ ตายอีกวะด้วยนี่ ยังไง ดาวไปโอ้ยเกือบตาย โอ้โห ไม่ขนามือเลย โอ้โหทุกคนเมื่อกี้มันไม่ขนามือผมเลยอะ เฮ้ย มาอีกสักเกมแล้วกัน เผื่อคลิปมันจะสั้นเกินไป โอ้โหเขาอย่างช้าเลย ไม่ไหวเลยนะโทรศัพท์เนี่ย มา ตราบใดที่ผมยังมีโทรศัพท์ผมก็อยากอัดคลิปต่อไป มันพูดอะไรผมขอปิดไมค์นะครับ เดี๋ยวด่าผมอย่างเงี้ยผมเปิดในด่าคนไม่ได้นะ อัดคลิปแล้วเปิดไมค์เนี่ยเสียงเกมหายเลยนะบอกก่อนเลย เฮ้ยอุ้ย เพื่อนกันมาเพื่อนอ๋อโหเนาะ ไม่ไหวโอ้ยเนาะ เฮ้ยไม่น่าเลย โอเคต่อเลยครับผม เฮ้ยมันอยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อนเฮ้ย มันอยู่กับเพื่อนยังไง อยู่ตรงเม็ดเดียวเอง เพื่อน ดาว ยังไง ดาวหนึ่ง ตัดให้เลย ดาวไป สามก่อน เรื่องอื่นไว้ที่หลัง เฮ้ยโคตรตึงเลยเหลือตัวเดียว ไม่ตึงหรอกแค่แบบผมอ่อนน้ำมันเล่นเฉยๆอะไรเงี้ย เผื่อแบบมันแบบปันแพ้รัวๆมันแบบโอ๊ยท้อว่ะอะไรเงี้ย ไม่กลัวหลังเข้าหรือไงเนี่ย ยังไงปิงกูอีกแล้วกูปิง อุ้ ย ดาวไป โอ้ปิงอีกแล้ว โอเคเน็ตมาแล้ว เฮ้ยเหลือตัวเดียวอยู่ไหน อยู่เพื่อนเหรอ อ้าว เพื่อนกูตายหนึ่งคนแล้ว มันอยู่ไหนอะโอ้ยเพื่อน อ๋อ สุดยอดเวลิกูดโปรมาก โอเคเครื่องค้าง เกือบแพ้แล้วไหมล่ะ เพื่อนขอปืนสองคนอ่ะเพื่อน โอ้ไม่ให้เลยไม่เอาก็ได้วะ อุตส่าห์ย่องนั่นไง เอาเน็ตโอ้โหกูเข้ามาแล้วทำไมมันโดนยิงได้ไหมเนี่ย เน็ตโคตรดีครับน้องๆ เอา สวย เพื่อจะแพ้ซะแล้ว โอเคมาต่อคนต่อกันเลย นั่งไงเจอแล้วหนึ่งคน นั่งไง ยังไงยังไงดาวหนึ่ง ตามเลยอยู่ดีรอ โดนหลอย อยู่ไหนวะ เอาเหวอดิกลางกูโน่เหวอไปเนาะ ดาวไป เกือบตายทุกคน อุ้ยอุ้ย ผมมาสิ อุ้ยไม่ตาย เฮียกลัวผมไม่ตาย สวยเพื่อน very good ถ้าเปิดหน้าจออยู่ผมน่าจะ very good ให้มันเลยกดเยี่ยมอะไรเงี้ย เอาเจ็บแล้วนะ อุ้ยอุ้ยดาวไป โอเค10 คิวพอดี ไม่มีดิโยนไม่โดน เฮ้ย คิวกูเพื่อน ของกู กูขอตัวดุดเพื่อน โอ้อยู่เพื่อนอยู่เพื่อน อ้าวตายวง โอเคผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาบ๊ายบาย
Time for the stands to unite, to stand up and fight. Raising the standards like I am in Stanford for every stanza I'm planning to write. I can walk on water, but still stand office. You understanding my line?